ต้องบอกว่าซึ่ง2ตัวนี้แก๊ปก็ใช้มาพักใหญ่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าลอร่านี่ใช้มาหลายปีมาก แล้วปัจจุบันแก๊ปรักตัวไหนที่สุดล่ะคะแก๊ปจะบอกว่าถ้าให้แกเลือกแค่กระปุกเดียวเนี่ยแก๊ปเลือก
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ กวางสาวจะมาพราวรีวิวแป้งอยู่ตัวหนึ่งอุ๊ยไม่ใช่ตัวหนึ่งสิคะ2ตัวเลย แต่นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่า ถ้าพูดถึงการแต่งหน้าแล้วเนี่ย หลายๆคนก็จะมองข้ามแป้งไปไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าผู้หญิงที่แต่งหน้าเท่านั้นนะคะ ที่จะทาแป้ง ผู้ชายเดี๋ยวนี้เขาต้องทาแป้งเหมือนกันค่ะ เพื่อแบบไม่ให้หน้าเรามันไปทำงานจริงไหมล่ะคะ ดังนั้นมหกรรมเรื่องแป้งเดี๋ยวนี้มันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะแกก็จะมาพูดถึงแป้งทั้ง2ตัวนะคะ ที่ต้องบอกว่าโด่งดังมากๆ แล้วแกก็ใช้เข้ามาแบบเป็นปีแล้วนะคะ ตัวแรกเลยนะคะนั่นก็คือ Laura Mercier นั่นเอง และตัวที่2ก็คือ Fenty Beauty นะคะ จาก Rihanna ก่อนอื่นแกจะขอพูดแบบเร็วๆเลยนะคะ หลายคนถ้าพูดถึงแป้งลอร่าเนี่ยก็ต้องแบบโอ้ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นแป้งที่โด่งดังมันเนิ่นนานมากๆแล้ว แล้วก็เชื่อว่าสาวๆหลายคนเนี่ยก็ต้องมีไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งอย่างแน่นอน
มาดูกันที่บรรจุภัณฑ์ของแป้งลอร่านะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขามากับกระปุกที่เป็นพลาสติกอย่างที่ทุกคนคุ้นเคยดีนะคะ โดยที่เขาจะมากับขนาดบรรจุ 29 กรัม แต่ว่าข้อเสียของแป้งตัวนี้ก็คือ เขาไม่มีตัวปิดกั้นแป้งค่ะ นั่นหมายความว่าเวลาเราพกเดินทางเนี่ยมันจะหกเลอะเทอะ แต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยบางเบาแล้วก็ translucent มากๆ ดูสิคะไม่เปลี่ยนสีมือของเราเลย
คือถ้าถามความเห็นของแก๊ปนะคะ ว่าทำไมแก๊ปถึง love แป้งลอร่าแล้วก็ใช้มันมาแบบหลายปีมากๆนะคะ ก็เป็นเพราะว่าทุกคนก็ต้องรู้ดีว่าแป้งตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ยคุมมันได้ดีมากๆ ซึ่งความดีงามอันนี้เองนะคะเขาไม่ได้ว่าคุมมันดีอย่างเดียว แต่เขายังให้ความที่แบบบางเบาผิวหน้า แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาไม่เปลี่ยนสีรองพื้นของคุณ ยังไงยังไงต้องบอกว่าตัวนี้นะคะเขาเป็น translucent powder โดยที่เขาจะให้เนื้อเป็นแบบเนื้อ matte แล้วก็มากับขนาดบรรจุ 28 กรัม ซึ่งในราคาแค่แบบ 1,690 หรือแบบพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นอยู่กับแหล่งที่คุณไปซื้อ คือมันเป็นแป้ง translucent ที่แบบราคาดีถ้าเทียบกับปริมาณแล้วคือแบบเยอะ และผลการใช้ก็เลิศมาก ก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าใครที่ใช้แป้งตัวนี้ก็จะต้อง love มันมากๆ แต่คุณคะแกไม่ได้ใช้เขาอยู่ตัวเดียวค่ะ แกมีแป้งอีกตัวนึงด้วย แป้งตัวนี้แก๊ปก็รักมากเหมือนกัน มาที่ Fenty Beauty ค่ะ
เอาล่ะค่ะ แล้วเราก็มาดูที่บรรจุภัณฑ์ของ Fenty นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยกระปุกเขาค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะคะ มากับขนาด 28 กรัมค่ะ ต้องบอกเลยว่าแป้งตัวนี้เนี่ยข้อดีที่แกชอบมากๆเลยก็คือ เขามีฝาพลาสติกกั้นไม่ให้แป้งหกออกมาเลอะพัฟค่ะ นั่นหมายว่าเวลาเราเดินทางเนี่ยแป้งจะไม่หกเลอะเทอะออกมา แล้วตัวเนื้อแป้งของเขาเนี่ยจะมีสีและให้การปกปิดที่ดีมากๆ จะเห็นได้เลยนะคะว่าเขาให้การปกปิดชัดขึ้นมาจากสีผิว
คือถ้าถามว่าแป้งตัวนี้ดียังไงล่ะคะแก๊ปมองว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเขาก็สามารถคุมมันได้ดีเช่นกัน ถ้าคุณเป็นคนที่ผิวมันมากๆนะคะ แก๊ปบอกเลยว่าตัวนี้สำหรับแก๊ปแล้วนะคะ คุมมันดีกว่าแป้งลอล่าอุ๊ยเคมแรงเคมแรง ต้องบอกว่าจริงๆค่ะสำหรับแก๊ปนะคะ ต้องบอกว่าแป้ง Fenty ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นคนแบบหน้ามันมากๆเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาสามารถคุมมันได้ดีกว่าแป้งลอล่าต้องบอกว่าคุณฟังไม่ผิดค่ะ ในกรณีที่แบบเป็นคนที่แบบผิวแห้งมากๆเนี่ยแป้งตัวนี้เขาก็อาจจะทำให้แบบ crack ได้ หรือว่าหน้าของเราเนี่ยวอกลอยได้ถ้าเราเป็นคนที่ผิวแห้ง ซึ่งแบบความมาแรงของเขาเลยคือเขามา matte เหมือนตัวลอล่าเลย แต่ว่าตัวนี้เขาค่อนข้างจะ matte กว่า คุมมันแน่นกว่า ตึบกว่า แล้วข้อหนึ่งเลยนะคะที่แกชอบแป้งตัวนี้มากๆ แต่มันอาจจะเป็นข้อเสียของหลายคนก็ได้ คือเขามีสีให้เลือกค่ะ ก็อย่างที่แกให้ดูไปนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยแกใช้เป็นสี banana โอ้ยคุณคือแบบเราเป็นคนพื้นผิวเหลืองถูกปะ แล้วสี banana เนี่ยมันค่อนข้างจะเหลืองนิดนึง ดังนั้นถ้าใครมีปัญหาว่าแบบเฮ้ยเราซื้อรองพื้นมาแล้วมันแบบค่อนข้างจะแบบอมชมพูนิดนึง หรือว่ามันแบบมันไม่เป็นธรรมชาติมันกระโดดไปทางชมพูนิดนึง ต้องบอกว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยตบเข้ามา ตบให้สีเนื้อของเราเนี่ยมันแบบกลับมาที่โทนเหลืองมากขึ้นสำหรับแก๊ปพอเราเลือกเฉดสีที่มันถูกปั๊บเนี่ยมันปรับให้ผิวเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้น และด้วยความที่มันมีสีอ่อนๆนี้เอง บางวันที่แก๊ปแบบไม่ได้ไปไหนเยอะไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้ลงรองพื้นเนี่ยแก๊ปก็จะลงเจ้าตัวแป้งตัวนี้เปล่าๆได้เลย เรียกว่าเขาสามารถปรับผิวให้สว่างกระจ่างใสได้ด้วย แล้วรู้ไหมคะว่าอะไรที่แก๊ป love มันมากๆ ต้องบอกว่าสำหรับใครที่ค่อนข้างมีรอยแบบต้องปกปิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราลงแบบรองพื้นทีนึงแล้วคอนซีลเลอร์ทีนึงแล้ว ตัวนี้คือเป็นอะไรที่ลงไปปุ๊บตึบ มันจะช่วยซ่อมไอ้พวกสีคอนซีลเลอร์กับสีรองพื้นที่มันไม่เท่ากันอ่ะ คือถ้าเราเลือกเฉดถูกอ่ะ มันค่อนข้างจะปกปิดได้ดีอีกนิดนึง มันจะทำแบบซ่อนงานที่เราเก็บไม่เรียบร้อยให้มันดีขึ้นนึกออกไหมคะ และข้อดีสุดท้ายที่แกมองว่าตัวนี้แบบชนะแบบโอ้ชนะเลิศในใจเรา love มากๆ และเป็นลูกรักคนใหม่ก็คือ ราคาเขาแค่ประมาณแบบ 1,200 บาทอะในปริมาณแบบ 28 กรัมโอ้ใช้ได้นานมากกระปุกหนึ่งแล้วแบบแค่ 1,200 คือมันถูกลงไปอีก get ไหมคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีผิวแห้งมากๆเนี่ยเก๊บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างมันพังพินาศขึ้นไป หรือบางคนถ้าผิวแห้งมากๆเก๊มองว่ามันสามารถทำให้เป็นขุยได้เลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่าเขา matte มากจริงๆ แล้วอีกอันหนึ่งนะคะ ถ้าคุณเลือกสีเขาพลาดแต่แรก คุณกะเกณฑ์สีเขาพลาด เขาจะทำให้รองพื้นของคุณพังไปเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เขามีสีในตัวเขาเนี่ย แล้วถ้าคุณไปเลือกเฉดที่มันผิดพลาดอะไรเงี้ย เขาจะทำให้สีรองพื้นคุณตุ่นได้เลย หรือสำหรับใครที่รักสีรองพื้นตัวเองมากๆ แล้วไม่อยากให้สีเพี้ยนเลยเนี่ย การเลือกสีตัวนี้เนี่ยต้องระมัดระวังมากๆ เพราะเขาอาจจะทำให้สีมันเพี้ยนไปแบบที่คุณไม่อยากให้มันจะเป็นไปเลยก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็คือความเห็นส่วนตัวของแก๊ปแล้วก็เป็นความชอบส่วนบุคคลด้วย แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแก๊ปมองว่า แป้งตัวนี้เนี่ยถ้าให้เทียบกับคู่แข่งของเขาลอร่าตัวนี้ ถ้าถามว่าแก๊ปรักใครมากกว่ากัน ณ ปัจจุบันแก๊ปรัก Fenty ค่ะ แล้วลอร่าสู้ไม่ได้หรอ จริงๆ คือไม่ใช่นะคะ แก๊ปต้องบอกว่าแก๊ปยังคงชอบใช้ลอร่าอยู่ในวันที่เราแบบต้องการออกงานความเนี้ยบพิเศษหรือความแบบสวยแพงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้ Laura Mercier คือต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขายืนหนึ่งจริงๆเรื่องความแบบสวยงาม แต่ Fenty เนี่ยแก๊ปจะใช้ในวันที่แบบเราต้องออกแดดจัด เราแต่งหน้าพร้อมกันแดด SPF สูงๆ ต้องการความแบบแน่นเป๊ะปังแบบ outdoor ข้างนอกก็ต้อง Fenty เลย เพราะว่าตัวนี้เขาจะค่อนข้างแบบปกปิดดี แล้วก็แบบทำให้ทุกอย่างมันอยู่บนหน้าเราได้นานขึ้น ก็ต้องบอกว่าแป้ง 2 ตัวนี้กินกันไม่ลงจริงนะคะ ทีนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะว่าจะชอบตัวไหนอ๋อสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ยังไม่กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้แก๊ปก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Should've known by your